อ้าว
ไป ได้ยังกลับไป
ผ่านสักที ก็คือวิธีการ
เขาจะไปไหนบ่ายสองเขาปิดแล้วนี่
โหลดแอปดูผ่านมือถือนะครับผม
บอก
ลูกค้าลูกค้าเตรียมสแกนแล้วเนาะ
บอกทุกวัน
รหัสของเครื่องนี้จะเอดมินพิมพ์เหมือนข้างบนนะครับลูกค้า เอดมินหนึ่งสองสามนะครับรหัสมาตรฐานของเขา
เจ็ดสี่ช่องเลย ร้อยเก้าสิบสามบาท
เอดมินหนึ่งสองสามครับผม
นี่ไงแม็ก
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ไม่เป็นไร อ่ะลูกค้าสแกนได้เลยครับผม
อันนี้สแกนเลย
สแกนได้เลยครับผมสามารถถ่ายไปที่กรุงเทพให้เขาฝั่งขวามือครับผม
ฝั่งขวาฝั่งไหนดี
ทาง
เด็กโทรศัพท์
นี่เหรอ
ขวามือครับ
นี่ทำได้ยัง
แล้วอะไรต่อคะ
เอ่อไปที่อุปกรณ์ใช้สายครับผมตัวนี้ครับอุปกรณ์ใช้สาย
เนี่ย ใช้สาย
ครับผมใช้สายใช้สายครับ พิมพ์เออชื่ออุปกรณ์ก็พิมพ์ชื่อเรานะครับ บรรทัดล่างสุด เอดมิน
ไม่ได้อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอา
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ขั้นตอนอะไรนี้ อันนี้ไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเนาะ
ไปทำไม ไปทำไมเนี่ย เอาบัตรประชาชนไปทำแบบว่ารักษาได้ทั่วประเทศอ่ะ แถวนั้นทำยัง
อืม
บัตรสามสิบอ่ะ
เนี่ย อ๋อบัตรสามสิบมีอยู่แล้ว
นั่นแหละให้เปลี่ยนใหม่หมด
เอาเหรอ
สามสิบคือรักษาแต่เอาดงใช่ไหม
ผม อุปกรณ์ใช้สายอุปกรณ์ใช้สาย
แหลมบังอะนะ ตอนนี้เขาบอกเข้าได้ทั่วประเทศของของหลวง
อันนี้ให้ชื่ออะไรครับ ลูกค้าเจ้านี้
ต้องไปเปลี่ยนที่โรงพยาบาล
ให้ให้ชื่อ
ที่อนามัย
รวมกันทั้งหมดเลยไหม หรือว่าแยก
เอ่อ
ที่อนามัยใกล้
เป็นตัว
เออไม่ไม่ชื่อใช้ชื่อเหมือน
บ้านพี่เลย
ลองไปแวะถามลองถามดูว่าเขาไปทำวันไหนกันเขาทำทุกวันอนามัยดง
กันก็ได้ ชื่อชื่อลูกค้าก็ได้อืม
ชื่อหนึ่ง
ทำวันนี้วันนี้ไปรับยาความดันได้ทำแล้วเปลี่ยนแล้ว
ชื่อหนึ่งนะ
ต่อข้อของ
ชื่อหนึ่งบรรทัดล่างสุดเอดมิน
เพราะว่า ก็คือรักษาแค่นั่นแหละ แหลมฉบัง
มิน
และเวลาจะไปชลบุรีเขาต้องส่ง
หนึ่งสองสาม
แต่สมมติเราไปฉุกเฉินไปอื่นเนี่ยเราเข้าได้ไม่ต้องเสียตังค์
กล้องใช้สายเหรอ
ว่าใช่ครับผม
เอาบัตรสามสิบยื่นไปเลยสาธารณสุขอนามัยโรงพยาบาล
กล้องใช้สาย
เช็คซิ
หลวงสมมติเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราเข้าได้หมด
ได้หมดเลย
ไม่ต้อง
ลูกค้าสังเกตนะถ้าเป็น
ธรรมดาต้องควักจ่ายใช่ไหมค่าเทสำรองจ่ายนี่ไม่ต้อง
เอช ดีนะภาพจะไม่ชัด จิ้มให้เป็น เอช ดี
ตอนนี้ยังไม่
จิ้มให้เป็นเอช ดี
เห็นมีใครที่มา
จิ้มให้เป็นเอชดี
หนองแฝดทำแล้วกลุ่มหนองแฝดทำ
อืม
อ่าจิ้มให้เป็นในภาพถึงจะชัด
ทำที่วัด แล้วก็อนามัยทำ
ไปที่เก้าตัว
ทำที่วัดหนองปือทำที่อนามัย
ตัวที่ห้าให้เป็นเอช
แต่ละปือ
ดี
เนี่ยวันนี้ได้ทำแล้ว
เป็น เอช ดี
ไปยืนยันตัวตนนะ
รหัสผ่าน
อ่าบรรทัดล่างสุดแอดมินพิมพ์เหมือนข้างบนนะครับ
แล้วเวลาเราเป็นอะไรไปต่างจังหวัดเนี่ยที่ไม่เราอยู่เนี่ยเราไม่ต้องไปแหลมบางแล้วเราไปโรงพยาบาลปลวกแดงได้เลยไม่ต้องไม่ต้องจ่าย
ที่แอดมินแล้วก็ต่อด้วยหนึ่งสองสาม
อืม
แต่ตอนนั้นมาอยู่ใหม่ๆต้องจ่าย
ใช่สำรองจ่าย
ไปทีพันสองพันเลยนะ สำรองจ่ายเบิกไม่ได้นะคือจ่ายเลย
เอ้าเหรอคะ
อืม จ่ายเบิกไม่ได้
ตั้งชื่ออุปกรณ์
แต่ตอนนี้เรามีบัตรสามสิบที่เราอยู่ตัวตนใหม่เนี่ยเราเข้าได้เลยไม่ต้องจ่าย อันนี้แฟนเขาจะลองไปเขาจะลองไปรักษาโรงพยาบาลทหารสิริกิติ์อ่ะ
ได้แล้ว
ว่าจะไปที่
โอเคครับ save ก็ได้เลยครับผม
เขาไปมาแล้วแล้วบัตรเราไปยื่นแล้วเขาบอกว่าอยู่
อืม
แหลมบาง
ทำไมมันขึ้นว่าไม่มีผล
เราข้ามเขตถ้าเราไปรักษาเขาต้องจ่ายเงินสด
ตรงไหนครับ อุปกรณ์ชื่ออุปกรณ์
ก็เลยไม่ไป ตอนนี้พอเราทำตรงนี้เราจะลองเข้าไปช่วงนี้เขารักษาได้ฟรีไหม
ร้อยร้อน อันนี้ก็แอดมินหนึ่งสองสามใช่ไหม
เขารักษาเขามีฟาโรบาล แหลมบางนะ ของทหารใหญ่
เอ่อแอดมินต้องตัวตัว D ไอตัว E นะฮะ ต้องตัว E แอดมินจะพิมพ์ผิดตรงนี้นะ ครับผมแอดมินหนึ่งสองสาม
N I N แล้วก็ต้องใส่ชื่อเราใช่ไหม
ใช่ครับชื่อชื่อเราก็ได้
แล้วเสร็จแล้วก็
กด save เลยครับผม เดี๋ยวลูกค้าถ่ายถ่าย ไอดี
ไหนเอากระดาษมาใหม่สิไวๆ
อ่าถ่ายส่งให้เขาได้เลย
ร้อน
ถ่ายส่งไปให้กรุงเทพเขาสามารถ โหลดแอปแล้วเขาก็สแกนได้เลยครับ
เอาอันเมื่อกี้
เอ่อ <coughs> ก็ ให้เป็น เอช ดี นะภาพถึงจะชัด โอเค
แล้วก็
ส่งให้เขาได้เลยเขาสแกนเขาได้เลย เรียบร้อย
หิวมากินขนมปังได้นะเนี่ย แค่มีกินเลยเลย
ครับ
แอดมินหนึ่งสองสาม อืม รอเองรออะไร กำลังทำอยู่มั้ง อะไรชิชุดเฮ้ยไม่ต้องเข้า ลืมหมูเข้ามา ถึงมา
ลูกค้าถ้าดูย้อนหลังที่ตัวเครื่องนะครับผม มาตรงนี้เลยนะคลิกขวาปุ๊บมันจะขึ้นตารางแบบนี้นะครับผมไปที่ค้นหาเลย อันนี้กำลังบันทึก ฟึบฟึบฟึบครับผม อันนี้คือเราบันทึกอยู่นะครับลูกค้าตะกี้ ก็จะมีแถบ นี่คือการบันทึกตะกี้นะครับ ไปที่ค้นหาได้เลย ค้นหาตัวนี้ แล้วก็ ติ๊กได้เลยก็จะขึ้นแถบ จะดูกี่เครื่องก็หนึ่งสองสาม สี่
เดี๋ยวก่อนสิ
ดูทีละแปดจอก็ได้ครับผม ดูพร้อมกันดูย้อนหลังได้เลย ที่ติดมาตะกี้นะครับ โอเค เรียบร้อย จบกระบวนการ
เขียวเลยอะ
จบกระบวนการติดตั้งกล้อง ไอ พี สามสิบสอง ตัว
นั่นไงพวกเรายืนอยู่ตรงเนี้ยตรงนั้น อย่างยืนตรงไหน
ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ